บีบหัวใจ ภรรยาและคุณแม่อ๋อม อรรคพันธ์ ร่ำไห้กอดรูปทั้งน้ำตา วันนี้ 22 กันยายน 2567 ที่ศาลา 12 วัดธาตุทอง พระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร สถานที่ประกอบพิธีรดน้ำศพ บำเพ็ญกุศล และสวดอภิธรรมอ๋อม อรรคพันธ์ ที่เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย 39 ปี หลังจากเข้ารักษาด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจมากกว่า 2 ปีและเมื่อเวลา 14 นาฬิกาครอบครัวก็ได้นำร่างของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์มายังศาลา 12 วัดธาตุทองพระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร โดยมีดาเรียภรรยาประคองรูปถ่ายของพระเอกหนุ่มมายังศาลา จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำร่างขึ้นเพื่อประกอบพิธีรดน้ำศพในลำดับต่อไปกำหนดการพิธีรดน้ำศพ พิธีสวดอภิธรรม และพิธีฌาปนกิจของนายอรรคพันธ์ ณ วัดธาตุทองพระอารามหลวง 12 วันที่ 22 กันยายน เวลา 16:30 น.พิธีรดน้ำศพ เวลา 18 นาฬิกา สวดอภิธรรม วันจันทร์ที่ 23 ถึงวันที่ 26 กันยายน 2567 เวลา 18:30 น.สวดอภิธรรม วันเสาร์ที่ 28 กันยายน เวลา 10 นาฬิกา ทำบุญเลี้ยงพระสวดมาติกา เวลา 15 นาฬิกาฌาปนกิจ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ